วันนี้นะฮะ เราจะมาให้ Akinator ทาย Sprubob กัน ปิดเสียงให้สุด ตัวละครของคุณ มี จริง หรือเปล่า ไม่ใช่ ตัวละครของคุณเป็นมีจมูกไหม อันนี้ มันมีจมูกปะวะผมจำมันมีจมูกไหมผมจำไม่ได้ มี ตัวละครของคุณเป็นผู้หญิงไหม ไม่รู้ ตัวละครของคุณ มาจากเกม ไม่ใช่ ตัวละครของคุณเป็นผู้ชาย ไม่รู้ ตัวละครของคุณมาจากแอนิเมะ ไม่ใช่ ตัวละครของคุณผมเป็นสีดำมันไม่มีผม ตัวละครของคุณเนี่ย พูดได้เป็นภาษาญี่ปุ่น Sprubob มันพูด มันเป็นพูดภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่าวะ ไม่รู้ ตัวละครของคุณมีผมไหม มีผมไหมเหรอ ไม่มี ตัวละครของคุณเป็นผีไหม ไม่ ตัวละครของคุณเป็นสัตว์ไหม ไม่ ตัวละครของคุณเดินสองขาไหม ใช่ <coughs> ตัวละครของคุณเป็น monster ไหม ไม่ใช่ ตัวละครของคุณ สีน้ำตาล มีอยู่มันมีสีน้ำตาลอยู่ใช่ใช่ใช่ <coughs> ตัวละครของคุณเป็นผู้ชายในอาหารเหรอ ผู้ชายกินอาหาร อาจจะใช่ ตัวละครของคุณเป็นสีขาวไหม ไม่ไม่ไม่ ตัวละครของคุณ <coughs> กินอาหารมาสคอต ใช่ ตัวละคร ฮะ ฮะ อะไรเนี่ย
ผมคือสไปเดอร์แมนฮีโร่ที่ใช้ใยแมงมุมจริงๆนะฮีโร่ที่ดีเนี่ยก็ต้องทำบุญไม่หวังผลใส่หน้ากากปิดบังตัวตนไว้เนี่ยเจอเหล่าร้ายแล้วกินกอบบินยิงไปเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
แต่กินกอบบินมันก็ปาระเบิดมาตูมทำให้หน้ากากกูขาดกูเลยต้องไปหาไอติมเนี่ยมาบังหน้าตัวเองเนี่ยเป็นรูปสไปเดอร์แมนพอดีแต่กินกอบบินมันก็เตรียม
เฮ้ย
โอ้ชาวบ้านสับสน
ตัวละครของคุณเล่น โล โมเมน เบอร์ออฟเซเวอร์ ใช่ ตัวละครของคุณมาจาก เวแพดคืออะไรวะ ใช่ใช่ใช่ ตัวละครของคุณ มีมัชแอนด์เอเวอร์ซิส ใช่ รู้ได้ไง ตัวละครของคุณเต็บอโลน ตัวละครของคุณ
ไม่หวังผลใส่หน้ากากปิดบังตัวตนไว้
สแลปเป็ดอโลน คืออะไรวะ มีรองเท้า ไม่รู้ ตัวละครของคุณ ภาค กลุ่ม มันอยู่กันเป็นกลุ่มเปล่าวะ เออ น่าจะอยู่กันเป็นกลุ่ม ใช่ใช่ใช่ ตัวละครของคุณ เอเวอร์ ดัฟ มา ตัวละครของคุณขับรถเพื่อ แม็กอะไรสักอย่าง แม็กริเวอร์
โอ้ยเด็กๆ
ใช่
พับผมกับยายไหมเนี่ย
ตัวละครของคุณมาจากเกม The Joy ไม่ไม่ไม่
จับโทรศัพท์
ตัวละครของคุณ
พับผมกัน
มาจาก ฆ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ มันไม่ได้ฆ่ามา ตัวละครของคุณ
พับผมกับยายเลย
ดูอยู่ในปี 2007
ได้โทรศัพท์แล้วก็ไม่พับผมแล้วเดี๋ยวนี้
ใช่ใช่ใช่ Sprubob ไม่รู้อ่ะ ผู้ชายไหม ไม่รู้ ใช่ เดินสองขา ตัวละครของคุณแต่ง คำถามเดิมอ่ะ ไม่ใช่ ตัวละครของคุณมาจาก horror game ไม่ใช่ ตัวละครของคุณ มาจากใส่วิก
โอ้ยหนาว
วิง ไม่ เทลตัวละคร Sprubob มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ ตัวละครของคุณ ใส่ เชลไม่ ตัวละครของคุณมาจากเกม
เด็ก
ก็ใช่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 ตัวละครของคุณแย่ไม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 ่ตัวละครของคุณต่อสู้
ๆเด็กๆจะมีใครพับผมกับยายไหมเนี่ย ภูขาขึ้นดิ
ใช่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 ตัวละครของคุณมาจากโปเกมอนไม่ใช่ใช่ไม่ใช่
ได้พบพัดไอ้โทรศัพท์กันแล้วก็ไม่เห็นจะมาพับผมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่ ตัวละครของคุณเป็นสีขาวไม่ใช่ ตัวละครของคุณ เล็กวิก
ดู
กัดอ้าวเผลอตอบตัวละครของคุณเป็นสัตว์ไหม ไม่ไม่ ตัวละครของคุณเป็นสีเหลืองใช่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  ตัวละครของคุณมีกับโฟเรโดใช่ใช่เหมือนมันเริ่มรู้แล้ว <coughs> ตัวละครของคุณ เป็นกระดูก skeleton
เป็นกระดูก skeleton
ไม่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 ใช่ใช่ใช่มันนี้ด้วยพอด Sprubob เฮ้ยพอเถอะ
ภูทำอะไรครับเล่นเกมเหรอ